สวัสดีค่ะ วันนี้ผมก็อยู่ที่ IKEA ที่แคนาดานะคะ วันนี้จะพาทุกคนมาดูว่ากินข้าว food court ที่ IKEA ราคาเท่าไหร่ค่ะ เดินเข้ามาก็นี่เลยนะคะ เจอเขาตั้งล่อเหยื่อไว้ชุดที่นอนนะคะ ขึ้นชั้นสองไปเลยค่ะ สั่งอาหารทานกันนะคะ นี่เห็นไหมมีรถเข็นแบบเนี้ย มันใส่ง่ายมากเลยนะ เอาอาหารใส่ฟึบๆ ป๋อมก็ขอแค่ถาดก็พอค่ะ ส่วนแรกเลยนะคะ ก็ให้เลือกของหวานกันก่อนเลยทีเดียว อ๋อ ก็มีเค้กทั้งหลายแหล่นะคะ IKEA นะคะ ต้นกำเนิดแรกเริ่มมาจากประเทศสวีเดนนะคะ เราก็เลยเห็นธงชาติสวีเดนที่ป้ายเนี่ยค่ะ เป็น Swedish cake ต่อมาก็เป็นแซนด์วิชนะคะ ต่อไปก็เป็นความว่างเปล่านะคะ <laughs> ผมได้เค้กชิ้นหนึ่งค่ะ แล้วก็นี่ค่ะกำลังจะสั่ง Salmon and veggies คนตักก็เนี่ยตักลนตักลนตั้งห้าหกที ตั้งใจจะตื่นมาตีสี่ไม่ได้กินแล้วตีสี่อ่ะ ก็ตักใส่จานนะคะ แล้วก็รอสถานีต่อไปค่ะ คือเขาตักเนี่ยเขาเขาพิถีพิถันมากเลยนะ แถวยาวแค่ไหนฉันก็จะไม่สน ฉันจะตักให้ทุกอณูของปลาชิ้นของเธอมันอยู่ในจานของเธอ ต่อไปค่ะ Station Veggies นะคะ มารับผักกันได้เลยค่ะ เราก็จะส่ง โอ้ยนี่มีซอสเนี่ย ซอสอันเนี้ยอร่อยมากเลยอะ แล้วเขาก็จะส่งให้คุณป้าค่ะ station ต่อไป ก็จะได้ไอ้ก้อนๆมานะคะ เดี๋ยวจะได้เห็นสองเนี่ยก้อนๆสองอันน่ะ ไม่รู้ว่ามันคือก้อนอะไร แต่มันอร่อยดีนะคะ ผมก็กินอย่างเดียว นี่ค่ะช้อนส้อมได้มาแล้วค่ะ ไปอ่ะที่นั่งทานกันค่ะ เอามาดูอาหารราคาอาหารมื้อนี้นะคะแซลมอนเก้าเหรียญนะคะ เค้ก สองจุดสองเก้า นะคะ น้ำอีกหนึ่งเหรียญนะคะ รวมทั้งหมดเป็น สิบสามจุดสองแปด แล้วก็บวกภาษีด้วยทั้งหมดก็ สิบสี่ เหรียญแหละ นี่ก็คือบรรยากาศ food court ของ IKEA ค่ะ ทานเสร็จแล้วก็ของมาเก็บตรงนี้ทุ่มเททิ้งไว้จบ